ทุกวันทุกวันทุกวันวันละหลายครั้ง จน กระทั่งไปอยู่ ใบอนุญาตให้บวชมาแล้ว เราก็ไปอยู่วัดไปอยู่วัดมันก็คิดอยู่อย่างนั้นน่ะ ตั้งแต่พอตั้งใจว่าเราจะบวช แล้วเราจะลาต่อ เราจะบวชแล้วก็เราจะ ไม่สึกเราจะลาออก แต่ว่าก่อนจะลาออกเราต้องลาต่อเอาเงินเดือนคิดว่างั้น พอคิดแล้วก็นึกว่า มันไม่สมควรแก่สมณะหยุดไปเด็ดพัก เดี๋ยวคิดอีก แล้วก็คิดว่าไม่สมควรแก่สมณะอยู่งั้นนะทุกวันทุกวันตั้งแต่คิดจะลาออกเท่านั้นแหละเนี่ย จนกระทั่งไปอยู่วัดก็อย่างนั้นบวชแล้วก็ยังเป็นอย่างนั้น บวชแล้วที่นี่พอ ออกพรรษา คนเขาจะ ทำกฐิน เขาก็ต้องการให้ท่านพ่อลีไปอยู่ ไปเป็นประธานสงฆ์ ในการกฐินศีลของเขา พระผู้ใหญ่สององค์ จะมารับที่วัดป่าคลองกุ้ง อาตมาขอมาด้วย อยากจะดูว่าพวกวัดคลองกุ้งเขาอยู่กับท่านพ่อลีเขาประพฤติปฏิบัติกันยังไง นี่ก็ตามมาแล้วก็มาข้างคืนลงเช้าก็ไปลง เรือท่าชะแดไปนั่งอยู่ในเรือนั่น นั่งไปนั่งมาท่านพ่อลีถามว่า เจือ กำหนดสึกเมื่อไร ก็เราตั้งใจจะไม่สึกอ่ะแต่ กำลังมันไม่พอนะ ความแกล้วกล้าไม่พอ บอกเลี่ยงไปว่า ผมยังไม่กำหนดสึกหรอกครับเลี่ยง นี่ เท่านี้มันผิดอะไรเนี่ย <laughs> เลี่ยงเท่านี้มันไม่เป็นอุชุปฏิปันโนมันพูดไม่ตรง ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณของพระอริยสงฆ์เป็นส่วน ปฏิบัติแต่มันมีอยู่ที่ สาธุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโนตรง ยายะปฏิปันโนเพื่อรู้แจ้งอริยสัจสี่ สามีจิปฏิปันโนต้องประพฤติชอบ เป็นงั้น นี่เราก็ไม่รู้ว่าตอนนั้น ท่านพ่อลีถามว่ากำหนดสึกเมื่อไร แล้วก็บอกว่า ผมยังไม่กำหนดหรอกครับเลี่ยงไว้งั้น ท่านก็ถามว่าไม่สึกที่ไม่ได้เลย เราก็นึกดีใจว่าเราจะให้ท่านพ่อลีสอนอุบาย ละความโลกธรรม อยากเด่นอยากดัง ก็ เลย บอกกับท่านว่า ท่านถามว่าไม่สึกเสียไม่ได้เลยแล้วก็บอกว่า ใจของผมความคิดนะความคิดของผมก็ไม่อยากจะสึก แต่ใจมันอยากสึก มันห่วงโลกมันตัดโลกไม่ขาด พูดอย่างนี้คิดว่าเราฉลาดเหลือเกินนะ พอเราตอบว่า มันห่วงโลกมันตัดโลกไม่ขาดตัดมันทำไม พูดกระทากกระทากด้วย โอ้ยคิดแทบจนหน้าดำเลย พอ บอกอย่างนั้นแล้วเราก็ไม่รู้จะตอบจะพูดกับท่านยังไงเราก็เฉยท่านก็เฉยด้วย ท่านรู้จิตใจเราหมดแต่เราไม่รู้ว่าท่านรู้จิตใจ ท่านก็เลยเฉยบ้างเราเฉยเราไม่รู้จะตอบยังไงเรา เฉยท่านก็เฉยท่านก็แกล้งเฉยบ้างสินี่ก็ เรือออก เรือแจวนะ จากท่าชะแลไปถึงที่วัดที่อาตมาจำ พรรษาน่ะราวๆชั่วโมง เราคิดอยู่งั้นน่ะ นั่งคิดอยู่งั้น ไม่ได้คิดอื่นละ ไอ้คิดว่าเราจะลาต่อเอาไงเดือนมันหยุด มางั้นมันหยุดไม่ได้งั้นหรอก
ค่ะ
ตกลงหยุดไม่ได้คิดเลย จนไปถึงเรือจอดท่าพบเห็นอ้าวนี่ เรือมาถึงท่าแล้วนี่ โอ้หน้าเราดำนะ มันรู้ว่าหน้าเราดำ ก็เลยเอามือลูบหน้า แล้วก็หายใจมากๆเพื่อให้มันหายหน้าดำอายคน กลัวคนเขาเห็นเราหน้าดำอายเขา จะบวชไม่สึก <laughs> แต่มันยังกลัว เป็นอย่างนั้น อ้าวที่นี่พอ ขึ้นจากเรือไปถึงวัดก็อาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วก็ พอ ว่างเมื่อไรก็พอว่าง อะไรอะไรเสร็จแล้ว ก็เอาไอ้คำอปโลกอะ ว่าได้แล้วเป็นองค์ที่สี่ พระที่แก่กว่าอาตมามีแต่ว่าหนังสือสู้อาตมาไม่ได้
ค่ะ
เขาเลยให้อาตมาเป็นองค์สุดท้ายองค์ที่สี่
ค่ะ
นี่ก็เอาไอ้คำอปโลกนั่นแหละ จำได้แล้วแต่เอามาว่า กลัวมันจะคิดว่า กลัวจะนึกถึงคำว่าท่านที่ท่านบริว่าสึก ละมันทำไม เราก็ท่องท่องท่องให้ไม่ง่วงก่อนแล้วจะนอนนะ เป็นงั้นจะได้ไม่ต้องคิดถึงว่า ละมันทำไมอีก ทีนี้ก็ พอ ไป ทำกฐินเสร็จแล้วก็ ท่านจะกลับมาท่านอยู่คืน ทำกฐิน คืนแรกอยู่คืนแล้วก็รุ่งเช้าทำ กฐินกัน พอแล้วก็ อยู่อีกคืน รุ่งเช้าท่านจะไปแล้วก็อยากจะไปก็ท่าน ก็เลยไป ก็ท่านแล้วก็ ไปอยู่ก็ท่าน ท่านก็ชวนพูดชวนคุยเลย จนญาติโยมเขาสงสัย ว่าทำไมพระองค์นี้ ท่านอาจารย์ เกี่ยวนัก พวกข้าราชการมาบวชเท่าไรเท่าไรถึงเวลาก็สึกไปสึกไปสึกไปไม่ถาม แต่อาตมานี่ท่านชักชวนบ่อยๆถามบ่อยๆอยู่ในที่ประชุม ถามว่า เจือเป็นไง จะอยู่จะสึก บอกว่า ต้อง รอไปหน่อยก่อนครับเลี่ยงไว้งั้นอีกอ่ะ นี่ ไม่รู้ว่ามันเป็นความโง่ของเราเน่ะ ไปเลี่ยงไปอย่างนั้นคิดว่าเราฉลาด บอกว่ารอไปหน่อย ท่านถามว่า รู้จักมาอาชาไนยไหม บอกว่ารู้บ้างครับ รู้ว่าไง รู้ว่าม้าอาชาไนยมีฤทธิ์มีอานุภาพมากกว่าม้าธรรมดา เฉลียวฉลาด ม้าธรรมดาสู้ไม่ได้ว่างั้น รู้ได้เท่านี้ครับ ท่านก็พูดว่า ม้าอาชาไนยอ่ะ เวลามันจะออกจากท้องแม่มันวิ่งออกมาว่างั้น เพราะมันวิ่งออกมาก็เหยียบท้องแม่มัน ให้แม่มันต้องตาย มันหันมาเห็นแม่ตาย มันก็ ร้องแอะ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 แล้วก็วิ่งไปจนตัวแห้งหากินเอง ไม่ว่างั้น แล้วว่า ไอ้คนจะสึกบอกว่าจะสึกไปเลี้ยงแม่เลี้ยงเมื่ออะไรอย่างนี้มันไม่จริงหรอก มันเลี้ยงเมียเลี้ยงลูกมันทั้งนั้นแหละ เราก็นึก นี่ท่านเห็นเราไม่ได้บอกว่าเรา จะสึกไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เราบอกว่าเราตัดโลกไม่ขาด เอ๊ะท่านสรรเสริญเรานะนี่ ว่าเราไม่ สึกเพื่อไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เอ๊ะทำไมท่านไม่พูดให้คนอื่นรู้บ้างเนาะ ท่านสรรเสริญเราว่าเรา อยากสึกก็เพราะ มันตัดโลกไม่ขาด ทำไมท่านไม่พูดให้คนทั้งหลายรู้ ว่าเราพูดอย่างนี้ เพราะนึกอ๋อ เรามันบ้ายศอยู่แล้ว เราว่าเราไม่มายศ เป็นตำรวจเราว่าเราเป็นตำรวจที่ไม่มายศ ไม่ถืออำนาจ เพื่อนตำรวจบางคนมันล่อ เฮ้ยไอ้เจือมันตำรวจผู้หญิง มันล่ออย่างนั้น มันล่ออย่างนั้นแต่มันก็ชอบนะ เราก็ไม่โกรธมันมันรู้มันล่อเรา เถื่อนไอ้ตัวมันหยาบหยาบคล้ายๆ ก็พวก ผู้ต้องหาไอ้เราไม่หยาบคายอย่างนั้น ทีนี้ก็ ต่อมาก็ วันหนึ่ง เรา ปัดกวาดเสร็จอาบน้ำอาบท่าเสร็จมันจวนจะถึงเวลาขึ้นศาลาแล้ว แล้วก็ ผม จีวรไปเดินจงกรม รอเสียงระฆัง มันกลับนึกขึ้นมาอีกว่า เรา จะลาต่อเอาเงินเดือน แล้วเราจะลาออกมา พอเข้าทางจงกรมนะ เข้าไปได้ 2-3 ก้าวนะมันคิดอย่างนี้ เราก็นึก ทำไมไม่ชอบคิดบ่อยๆนะ ไอ้เงินเดือนแค่นี้มันวิเศษยังไง มันเป็นไงเนี่ยไอ้ความโลภนี่ ดูความโลภดูความโลภเห็นปุ๊บ เห็นปุ๊บโอ้โลภเป็นงี้โทษ เป็นงี้ดุกดับปุ๊บ เบาหวอง วิขำพนะประหาร ยังไม่ถึงสมุจเฉท ยังไม่เห็นทุกข์ เห็นแต่ตัวโลภว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่เราเท่านั้นเอง นี่ แค่นี้ นี่ไปคิดนำเอาเถอะก่อนอย่างนั้นมันก็เลยไม่เห็นความจริงสิ ต้องอย่าไปคิดนำสิ ปริยัติต้อง ลบไว้ก่อนลบไว้ก่อน เป็นงั้น ดูเพื่อให้รู้ไอ้สิ่งที่มันเกิดอยู่กับเราเนี่ยมันเป็นไง ความโลภเนี่ยโลภอยากได้เงินอยากได้เงินเดือน ตัวโลภมันเป็นไง โลภโลภแล้วพูดโลภโลภแต่เราไม่เห็นตัวโลภ นี่ดูให้ไม่เห็นดิโกรธก็เหมือนกันเราพูดโกรธโกรธโกรธแต่เราไม่เคยเห็นตัวโกรธสักที ดูให้มันตัวโกรธ ตัวเกลียดตัวรักตัวชังให้มันเห็น มันไม่เห็นนี่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเราก็ เอ้ย เราก็พูดได้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่ไอเวทนาเป็นยังไงอ่ะ เราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นสักที พูดได้ว่าเวทนาเวทนาแล้วมันเป็นไงตัวเวทนาเนี่ยเราเห็นเมื่อไร นี่เป็นงี้ต้องดูให้มันเห็นว่ามันเป็นยังไง ถ้าเห็นเป็นยังไงได้ภาพเห็นอย่างว่าเรา โลภนี่ กามก็ได้นะ กามเกิดเนี่ย คนเคยได้ฌานแล้วฌานเสื่อมกามเกิด กามเกิดก็รำคาญเนี่ย บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆนะครับมันเกิดรำคาญขึ้นมาว่าถ้ามันชอบเกิดบ่อยๆนะไอ้กามนี่ มันเป็นยังไงกาม ดูภาพเห็นปุ๊บกามเป็นอย่างนี้ เอ้ากามนี่เป็นทุกข์ พอเห็นกามชัดภาพกามเป็นทุกข์ได้ยินมาก่อนแล้ว ว่ากามเป็นทุกข์ เชื่อตาม แต่ไม่รู้ไม่เห็นว่าเราเห็นว่ากามเป็นทุกข์ยังไง เชื่อตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เท่านั้นแหละว่ากามเป็นทุกข์ ที่แท้ไม่เห็นหรอกว่ากามเป็นทุกข์เป็นงั้น นี่ดูไอ้กามนี่เป็นงั้น พอเห็นชัดปั๊บเอ้ากามนี่เป็นทุกข์ ทุกข์นี่ไม่ใช่จิตไม่ใช่ตน นี่มันเป็นงี้เห็นจิตเห็นตนด้วย มันต้องเป็นอย่างนั้นนี่ รู้ความโง่ของเราด้วยเราโง่มาตั้งนานแล้ว เห็นว่าเป็นตน ของไม่ใช่ตนเราเห็นว่าเป็นตน นี่ความโง่ของเรา เป็นงั้นเราไปนึกเอามันรู้ขึ้นมาเองนี่ความโง่ของเรา เป็นงั้น ถ้าเป็นนั่นมันยังอยู่ในจำพวก ละ อยากจะให้มันดับ ยังไม่ถึงคราวที่อยากจะให้ดับ ทีนี้พอมันเห็น ทุกข์ได้ มันก็นึกอีกเอ๊ทุกข์นี่ ก็ไม่ใช่จิต ไม่ใช่เราด้วย ไม่ใช่จิตไม่ใช่เรา แล้วทำไมเราต้องทุกข์ตามมันด้วยล่ะมันเป็นไปงั้นอีกสงสัยอย่างนั้นอีก มันเกิดมาเมื่อไรเราก็ต้องเป็นทุกข์ตามมัน นี่ก็พอสงสัยอย่างนี้ มันก็เห็นอุปาทานได้ที่นี่ เห็นอุปาทานปั๊บเอาอุปาทานเป็นอย่างนี้ พูดอุปาทานอุปาทานมาเท่าไหร่ เราไม่เคยเห็นตัวอุปาทานสักทีพูดได้อุปาทานอุปาทาน นี่เป็นอย่างนี้นี่ ไม่เห็นทุกข์ได้มันก็เห็นอุปาทานได้ที่ว่า รู้ว่าทุกข์แล้วก็ค้นหา เหตุแห่งทุกข์มันก็หลงกันสิทั้งนี้ หลงมารู้แล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ย หาที่อื่นมันหาไม่ได้มันต้อง ดูทุกข์อยู่งั้นแหละ แล้วก็ ทุกข์นี่ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เราแล้วทำไม เราต้องทุกข์ด้วยล่ะ ทุกข์เกิดมาเมื่อไรเราก็ทุกข์มานั่น เราสงสัยว่าทำไมเราต้องทุกข์ด้วย อุปาทานก็ปรากฏปุ๊บขึ้นมาเห็นอุปาทาน เป็นสายทีเดียวไปยึด ทุกข์นั้นไว้ นี่เป็นอย่างนี้ นี่ถ้า เราได้สมาธิอย่างนี้อีกพอไปนึก ไม่ได้ยินอย่างนี้เราไปนึกอีก นึกอีกก็เลย เห็นอุปาทานอีกกันแต่มันเป็นนิมิตไปเสีย มันเป็นงั้นนี่ มันต้องดู มันต้องสงสัยว่าทำไมมันถึงเราต้องทุกข์ตามมันด้วย พอสงสัยอย่างนี้ได้ มันก็จะเห็นอุปาทานได้โดยไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิดว่ามันเพราะเราไปยึดมันไม่ต้องไปคิดอย่างนั้น มันเกิดรู้ขึ้นมามันเกิดเห็น พร้อมกับเห็นอุปาทาน พอเห็นอุปาทานปั๊บเราก็รู้อ๋อเพราะอุปาทานเรามีเรายังไม่ได้ละอุปาทานเลยนี่ มันต้องเป็นอย่างนี้นี่ เป็นไง เข้าใจยัง นี่แหละนี่หลงกันอย่างนี้แหละ เนี่ยถ้าพวกที่ไม่รู้จัก พอเราเขาฟังอย่างนี้ก็โอ้มันเก่งแล้วได้มรรคผลแล้ว เป็นโสดาบันแล้วจะคิดกันอย่างนั้น ที่แท้ไม่รู้กันหรอก ที่ไหนเขายังสอนให้ละให้วางกันที่นั่นยังไม่รู้อะไรเลย ไปละไปวางไม่ได้กิเลสมันไม่ใช่เราเราไปละมันได้เนอะ แต่ปัญญาของเราสิ เราจะเอาปัญญามาใช้ก็ไม่ได้ เราทำถูกแล้วปัญญาก็เกิด ไปทำลาย มันเอง ก่อนที่เป็นจะถึงโสดาบันนี่มันยังนึกละอยู่ แต่วันเห็นอุปาทานทั้งทุกข์ทั้งอุปาทานอย่างนี้ก็นึกอยากจะทำลาย นึกอยากจะละอุปาทานอีก ก็หาวิธีละ หาเท่าไรก็ไม่เจอแต่ใจส่วนหนึ่งใจเหมือนเป็นสองส่วนไอ้ส่วนหนึ่งหาอุบายละอุปาทาน อีกส่วนหนึ่งก็จับทั้งทุกข์และอุปาทานไว้ พร้อมกับรู้ว่าทั้งทุกข์และอุปาทานไม่ใช่จิต รู้ว่าไม่ใช่จิตแต่มันยัง ชัดไม่ถึงที่รู้ชัด แต่ชัดไม่ถึงที่ อุปาทาน อวิชชาของปุถุชนมันยังไม่ดับ มันเหลือบางเต็มที่แล้ว เราก็ค้นหาไปตั้งแต่ศีรษะตลอดปลายมือปลายเท้าปลายมือปลายเท้าตลอดศีรษะ ไม่รู้จะทำยังไงหาไม่เจอ ก็หยุดดูหยุดดูมันดับปุ๊บ ก็ให้เบาหวอง โอ้นี่เราเป็นอาหารแล้วนี่กามเกิมหายหมด เป็นงั้น ดูไปดูมาเอ้า กามข้างในยังอยู่ แต่ละเอียดกว่า มันรู้อย่างนั้น นี่ มันต้องเป็นอย่างนั้นมันถึงจะได้ กรรมฐาน ห่างอาจารย์ พระเมฆิยะ ปฏิบัติพระพุทธเจ้าอยู่กันสององค์ นี่ก็ ตอนกลางคืนก็ ทูลขออนุญาตไว้ ว่าพรุ่งนี้พระองค์ ทรงอนุญาตให้ข้าพระองค์ไปบิณฑบาตบ้านนั่นข้าพระองค์จะไปบิณฑบาตบ้านนั่นว่างั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่าเธอจงรู้การอันสมควรเถิดนี่เป็นคำอนุญาต รุ่งเช้าไปบิณฑบาต บิณฑบาตกลับมาถึง ก็มันฉันอยู่ริมคลอง พอฉันอิ่มแล้วก็เดินไปเดินมา แล้วก็มองข้ามคลองไป ข้ามแม่น้ำไป เห็นป่ามะม่วงสวนมะม่วงอยู่นู่น โอ้ เป็นสถานที่ที่น่าลื่นลมน่าจะไปทำความเพียรที่นั่น ถ้าพระองค์ทรงอนุญาตเรา จะไปทำความเพียรที่นั่น แล้วก็เลย กลับ ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วทูล ขออนุญาตไปทำความเพียรที่นั่น พระพุทธเจ้าก็ หน่วงไว้ บอกว่า ตถาคตอยู่องค์เดียว รอให้พระหรือเณรองค์ใดมาเป็น เพื่อนตถาคตก่อนเถิดพระองค์หน่วงไว้อย่างนี้ พระเมฆิยะก็บอก พระองค์มีอริยมรรค สมบูรณ์แล้ว ข้าพระองค์ยังเป็นปุถุชนอยู่ ยังทำอริยมรรคให้เกิดไม่ได้ ถ้าพระองค์ทรงอนุญาตข้าพระองค์จะไปทำความเพียรที่ป่ามะม่วง แล้วก็ พระเมฆิยะก็ทูลอย่างเก่า พระองค์ก็ตอบอย่างเก่าอีกเหมือนกัน ครั้งที่สาม ก็ ทูลเป็นครั้งที่สามอีก พระพุทธเจ้าตรัสว่าเมฆิยะ ตถาคตจะพูดอย่างไรอย่างไรเธอก็พูดแต่ความเพียรความเพียร ถึงเธอจงรู้การไปในการระบาดนี้เถิด พระเมฆิยะก็ไป ไปถึงปูผ้านิสีธนะลงนั่งทำสมาธิ นิวรณ์มันกลุ่มเข้ากลุ่มรุมมากมายที่นี่โอ้ <laughs> ทำไม่ได้ก็นึกว่าโอ้ เราบวช ละทรัพย์สมบัติหมู่ญาติทั้งหลาย มาบวช เพื่อจะพ้นทุกข์ แต่ นิวรณ์มันกลุ่มรุมเราขนาดนี้น่าอัศจรรย์ว่างั้น ฉวยผ้า ลุกขึ้นฉวยผ้า ปูนั่งได้ก็กลับมาทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมฆิยะ การทำความเพียรต้อง อยู่กับ กัลยาณมิตร เมื่อสงสัยอะไรจะได้ไต่ถาม ว่า นี่ พระพวกหนึ่ง60 องค์ ลาพระพุทธเจ้าไปทำความเพียร ไปทำอยู่ ได้ฌานจตุตถฌานกันหมด ได้ถึงจตุตถฌานนะกิเลสมัน เหมือนหายหมดงั้นน่ะ ดูอะไรอะไรมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไปหมด ทำการเป็นอรหันต์กัน เดินทางกลับจะมาทูล ละ กราบเรียน จะมาทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าพระองค์นายอรหันต์อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น พอไปไกลจะถึง พระพุทธเจ้าบอกพระ อานนท์บอกไปคอย ไปบอกว่าพระ60 องค์นี่ดีหน้าซุ้มประตู ให้ไปอยู่ป่าช้าผีดิบว่างั้น พระอานนท์ก็ไปยืนคอยอยู่นั่นพอมาก็บอกว่าพระองค์สั่งให้ไปอยู่ที่ป่าช้าผีดิบ พระพวกนั้นก็นึกว่า พระองค์คงเห็นเหตุอะไรสักอย่าง จึงให้เราไปอยู่ที่นั่น พอไปอยู่เขา ไปเห็นผู้หญิงสาวสวย ตายใหม่ๆ คนเข้าผ้าห่อมา ทิ้งไว้ พระองค์หนึ่งไปดูเขา เอ้ามันเกิดอยากจะเสพขึ้นมาที่นี่เอ้า เรายังไม่ได้อรหันต์รู้สึกตัวอย่างนั้นเลยบอกพวกองค์อื่น องค์อื่นก็มาลองนึกดูบ้างก็อยากจะเป็นเหมือนอย่างองค์ที่แรกนั่นหมดทุกองค์ รู้สึกตัวกันหมด ว่ารู้ ว่าเราหลง พอรู้สึกตัวอย่างนั้นแล้วก็ พระพุทธเจ้าก็ นิมิตภาพไป เป็นพระองค์ไปยืน แสดงธรรมให้พวกนั้นฟังได้สำเร็จอรหันต์หมด นี่เป็นงั้น หลงคนหลง มันยังไม่เห็นตัวทุกข์พูดว่าทุกข์ทุกข์แต่ไม่เคยเห็นตัวทุกข์สักที มันมีใครเห็นหรอกมันจะเห็นได้อีตอนที่กลายจะ วิปัสสนาเกิดจะเป็นโสดาบันนี่แหละมันถึงเห็นได้ทุกข์นี่ ไม่มีใครเห็นพูดไปเถอะทุกข์ อุปาทานก็เหมือนกันไม่มีใครเห็น เป็นงั้น นี่ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เหมือนกัน ถ้าวิปัสสนาขั้นที่หนึ่งยังไม่เกิด มันเห็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ได้ ถ้าวิปัสสนาขั้นต้นเกิดแล้วก็มาเห็น เวทนาเป็นอย่างนี้สัญญาเป็นอย่างนี้สังขารเป็นอย่างนี้วิญญาณเป็นอย่างนี้ โอ้เราอ่านหนังสือมามากมายเนาะเพิ่งจะรู้เดี๋ยวนี้เอง เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่ เกิดรู้มาอย่างนั้น พอรู้อย่างนั้นพอมันรู้ว่า เราได้เห็น เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้วอย่างนี้โอ้ มันต้องรู้ความโง่ของเราก่อน เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นไงเรารู้ว่าเรายังไม่รู้นี่รู้ความโง่ของเรา รู้ความโง่ มันรู้เรายังไม่รู้ เรารู้ความเห็นความโง่ของเราแล้ว รู้ความโง่แล้วนะ จะทำไงเราจะเห็น เราทำไงเราจะรู้ตัวจริงของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็มันก็อยู่ในกายเรานี่นะ ก็นึกดูเข้าไปที่อกมันก็เห็นเท่านั้นเนี่ย ดูเข้าไปในกายนี่มันเห็นอยู่ที่อกนี่ นี่ไม่งั้น มันต้องรู้งั้นก่อน